มากันแล้วค่ะ วันนี้กองทัพรถตู้เข้ารัวๆนะคะ กับรถ Toyota Commuter นะคะ ตัวนี้นะคะ ปี สองพันสิบแปด แท้เครื่องยนต์ดีเซลเครื่อง สามพัน หลังคาสูงแบบนี้นะคะ ตอนนี้กำลังทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะคะ อ่ะเดี๋ยวเอ็มให้ดูเลขไมล์ค่ะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เครื่อง สามพัน อ่ะอย่างคันนี้นะคะ ไมล์ หกหมื่นสองพัน ค่ะ คันนี้กุญแจครบนะคะ เกียร์ธรรมดาแบบนี้ภายในค่ะ เบาะหนังแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเอ็มพาชมด้านในนะคะ เป็นเบาะสามแถว สิบเอ็ด ที่นั่งป้ายฟ้าแท้นะคะ จดลงเล่มเลย ป้ายฟ้าแท้ออกห้างเลยค่ะ แบบนี้นะคะ เป็นเบาะสามแถวแบบนี้เลย วี ไอ พี นะคะ ภายใน ใครซื้อรถตู้กับเอ็มหรือว่าดูรีวิวรถตู้กับเอ็มนะคะ จะทราบเลยว่าภายในก็จะเป็นแบบแต่งเราเปลี่ยนใหม่แบบนี้เลยนะคะ สามแถว สิบเอ็ด ที่นั่งนะคะ ออกห้างป้ายแดงนะคะ หน้าสีหน้าห้าเป็นอาคเนย์แคปิตอลของเราเองนะคะ มั่นใจเรื่องการเข้าศูนย์เช็คระยะเรื่องเลขไมล์นะคะ โอ้ลูกค้า ลูกค้ามาแล้วค่ะ ลูกค้าเข้ามาแล้วนะคะ จองแล้วนะคะ เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆลูกค้าจองนะคะ มาก่อนได้ก่อนนะคะ อ่ะอย่างคันนี้หกหมื่นนะคะ เดี๋ยวเอ็มจะพาไปอีกคันหนึ่งนะคะ เลขไมล์สามหมื่นค่ะ ลูกค้าจองไปแล้วนะคะหนึ่งคันนะคะ นี่อย่าง มาทยอยมาสามคัน ตอนนี้เหลือสองคันแล้วนะคะ ลูกค้าเพิ่งเข้ามาดูรถนะคะ จองเลยเขาดูรถแล้วเขาเห็นแล้วเขาจองเลย อย่างคันนี้นะคะ เลขไมล์เจ็ดหมื่นสามค่ะ ก็ภายในเหมือนกันค่ะ จะเป็นเบาะสามแถวสิบเอ็ดที่นั่งแบบนี้นะคะ ป้ายฟ้าแท้เลยนะคะ เกียร์ธรรมดาอ้าวไปดูยางกันหน่อย ดูยางดูแม็กกันหน่อยนะคะ อย่างคันนี้จะเป็นแม็กสีนี้นะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัว two-tone ค่ะ เป็นยางของกูดเยียนะคะ พาดูยางนะคะ คันนี้ก็ยางสัปดาห์ที่ ยี่สิบหก ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ มาดูดอกยางนะคะ ส่วนอีกคันนะคะ นะคะ คือฮูกขาดนะคะ คือรถปี สองพันสิบแปด แท้ค่ะ รถเดิมๆนะคะ เบาะ วี ไอ พี อ่ะ อย่างคันนี้หน้าจอแบบนี้ นี่นะคะ แบบทัชสกรีนนะคะ เลขไมล์คันนี้ ห้าหมื่นสี่พัน ค่ะ ก็ภายในนะคะ ทำเป็นรถนำเที่ยวนะคะ รถรับส่งพนักงาน รถใช้ภายในบ้าน บางทีเราครอบครัวใหญ่นะคะ ไปกันคันเดียวนะคะ ตอบโจทย์เลยค่ะ คันเดียวไปกันหลายคนลดภาวะ โลกรวนนะคะ หลังคานะคะไม่มีบุบนะคะ มาด้วยสภาพแบบสวยจริงค่ะ สภาพนางฟ้าพร้อมใช้งานจริงๆนะคะ นี่เลย ดูรถหน้างานของจริงได้เลยค่ะ ที่รถดีเด็ดออโต้ของเราค่ะ ปักหมุดได้เลยนะคะ อยู่ที่สี่แยกคลองขุดถนนเทพารักษ์ค่ะ เยื้องเยื้องบิ๊กซีบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะคะ ถ้ามาไม่ถูกนะคะ แอดไลน์โทรสอบถามนะคะ เดี๋ยวเอ็มส่งลิงก์แผนที่ให้นะคะ ราคาพิเศษไปเลยนะคะ วันนี้เอ็มจัดให้นะคะ โปรร้อนแรงนะคะ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท รถยนต์ปี สองพันสิบแปด แท้นะคะ เกียร์ธรรมดา เลขไมล์ไม่ถึงแสนเนี่ย ห้าหกหมื่นเจ็ดหมื่นนะคะ แต่ว่าจองไปแล้วหนึ่งคันนะคะ เดี๋ยวจะมีเข้ามาอีกเรื่อยๆนะคะ เลขไมล์ไม่ข้ามแสนเลยค่ะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะ ดอกเบี้ยรถตู้นะคะ จะอยู่ประมาณ สาม บาทกว่าๆค่ะ มีเลือกผ่อนได้ตั้งแต่ สี่ ปีถึง เจ็ด ปีกันไปเลยนะคะ มาเลือกก่อนได้ก่อนเลยค่ะ เรามีไฟแนนซ์รองรับนะคะ หรือว่าสามารถซื้อสดได้นะคะ ซื้อสดราคานี้เอ็มให้รวมแวตไปเลยค่ะ ใจปั้มรวมแวตไปเลยนะคะ ตอนนี้คือจะเปลี่ยนใหม่แล้วว่าถ้าซื้อสดนะคะ เราจะบวกแวตเพิ่ม แต่ตอนนี้ให้ไปเลยค่ะ ยังรวมแวตให้นะคะอ่ะย้ำราคาอีกครั้งค่ะ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ กับรถคอมพิวเตอร์เครื่องสามพันหลังคาสูงนะคะ อย่างคันนี้ก็เปลี่ยนยางอะไรกันเรียบร้อยค่ะ มีให้เลือกนะคะ แต่ลูกค้าท่านใดบอกว่ายังไม่สะดวกมาโอนจองไว้ก่อนได้ไหมให้คุณเอ็ม ให้เซลเอ็มนะคะ ได้ถ่ายรูปเพิ่มเติม หรือว่าจะให้ถ่ายวิดีโอเพิ่มเติมนะคะ ให้เอ็มส่งให้นะคะ ได้เลยค่ะ โอนจองก่อนได้เลยนะคะค่ะ ก็สำหรับวันนี้ค่ะ เดี๋ยวถ้ามีรถเข้ามาเพิ่มเติมอัปเดตให้เพิ่มเติมในช่วงวันหยุดแบบนี้ เอ็มจะลงไปใน YouTube นะคะ ในแพลตฟอร์มต่างๆของเอ็มนะคะ สำหรับวันนี้ เอ็ม อาร์ ดี ดี ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ